สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาครับ มาครับนะ มาครับ ขึ้นไม่นานครับ ขึ้นไม่นานครับ FC ครับ ขึ้นไม่นานครับ ขอจัดหนักจัดเต็มอีนี่สักหน่อยนะครับ มาครับ มา มา ขอจัดหนักจัดเต็มครับ พี่สุภาพรครับ พี่เวียงฟ้าสวัสดีครับ อีชาติหมาตัวนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน กดเลข 1 มาครับ เพื่อยืนยันครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ มาครับ ไม่รอช้าครับ <coughs> สันดานเหี้ยอย่างนี้ไง ลูกมึงถึงตายไงไอ้สัตว์นะครับ ทำตัวสันดานหมาอย่างนี้ครับ ทำไมอะ ลูกกูชื่อนนจุนแล้วมันหนักหัวมึงเหรอ ฮะ อีสัตว์นรกเอามาเกิด อีเวร อีส้นตีน นะ กูเคยไปด่าลูกมึงไหม กูเคยไปแตะถึงลูกมึงไหม ฮะ อีชาติหมา กูถามว่ากูเคยแตะถึงลูกมึงไหม อีตัวจังไร อีใจบาปนะครับ มึงน่ะมันสัตว์นรกส่งมาเกิดนะครับ มึงจะด่ากู มึงก็ด่ากู อย่าไปดึงเด็กมานะ เอาชื่อลูกกูไปตั้งเป็นชื่อหมานะ อีส้นตีนนะครับ เรื่องนี้ครับ ผมไม่ด่าเด็กนะครับ น้องสะเดาไม่เกี่ยว ประกาศตรงนี้เลยว่าน้องสะเดาไม่เกี่ยว ผมจะไม่เล่นคืน ผมจะไม่ว่าเด็กครับ ผมจะเล่นอีตัวเหี้ยตัวนี้นะครับนะ เด็กไม่เกี่ยว ผมไม่ก้าวก่ายถึงเด็ก ประกาศตรงนี้เลยนะครับว่า ผมไม่ขอก้าวก่ายถึงเด็กนะครับ เด็กเขาไม่เกี่ยว น้องสะเดาไม่เกี่ยว คนมันเหี้ยที่เหี้ยที่แม่มันเองนะครับ ลูกๆก็ไม่เกี่ยว วันนี้ผมขอจัดหนักจัดเต็มอีดอกทองตัวนี้ครับ อีหลายผัวตัวนี้ครับ สันดานระยำต่ำนะครับ ทำตัวแบบนี้ผัวถึงทิ้งครับ ผมบอกเลยครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับ ที่อีเหี้ยตัวนี้เอาชื่อลูกผมตั้งเป็นชื่อหมา ผมถามกลับครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ เล่นอะไรพ่อมันไม่ได้ ก็เอาชื่อลูกมันไปตั้งเป็นลูกชื่อหมานะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับไอ้อีเลวระยำตัวนี้ อีใจบาป อีลูกทรพีตัวนี้นะครับ ฮะ ผมถามหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สันดานมึงมันเหี้ย เหี้ยมาจากก้นลึกหัวใจของมึงนะครับ เพราะมึงเป็นคนเหี้ยอย่างนี้ไง มึงดูแลลูกไม่ได้ อีเวร อีทำแท้ง อีตัวกาลกิณี อีชาติหมา คนเหี้ยอะไรทำแท้งลูก เวลาเย็ดกันนะเย็ดได้ อีสัตว์ เวลาตั้งท้องมาเอาลูกไปทำแท้ง คนที่เหี้ยอย่างมึงนะ เป็นเหี้ยอะไร กูถามหน่อย ฮะ อีสันดานหมานะครับ ด่าสู้พ่อไม่ได้ ไปเอาลูกมันมา ไปลากลูกมันมาเหรอ นี่คนดีของพวกมึงเหรอ กูถามหน่อย ฮะ อีเลวนะ อีชาติชั่ว คนดีๆ ทำอย่างนี้กันนะครับ อีเหี้ยนี่อยู่กับอีบานมากครับ สันดานเลยตามอีบานครับ เบนซ์สวัสดีครับเบนซ์ มันไม่ใช่เบนซ์เรา จรีสวัสดีครับ คือมึงไม่พอใจพ่อ มึงก็ด่าพ่อสิ มึงอย่าไปดึงลูกกูมายุ่งสิ อีเหี้ยนะครับ ว่าไงแม่ผม กูถามหน่อยว่ามันสมควรไหม กูเคยไปแตะลูกมึงไหม ฮะ แต่ทั้งที่กูก็เล่นลูกมึงได้นะ กูไม่เล่น น้องสะเดาไม่เกี่ยว อีเหี้ย ลูกมึงอ่ะ กูยังไปทำบุญให้เลย นะ น้องผลไม้เนี่ย จิตใจมึงทำด้วยอะไร ฮะ อีใจบาป ไม่พอใจกูด่ากูดิ อย่าไปดึงนนจุนมา <coughs> นะ มึงจะด่ากู มึงก็ด่ากู อย่าไปดึงนนจุนมา อีเหี้ย กูเคยไปด่าลูกมึงไหม ฮะ อีชาติหมา มึงนี่มันเลวระยำสิ้นดีเลยอีสัตว์ นะ เดี๋ยวมึงเจอกูชุดใหญ่ไฟกระพริบ เดี๋ยวมึงเจอกู ผมประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า นะครับ กูไม่จบกับมึงแน่ๆ กูให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงเส้นใหญ่อีก นะ กูให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงเส้นใหญ่อีก ไอ้เหี้ย ชาติชั่ว นรกส่งมาเกิด อีตัวอัปรีย์จังไรของชาวบ้าน ทำตัวสันดานอย่างนี้ไงครับ ถึงไม่มีใครคบ นะ อีชาติหมา มึงจะด่ากู มึงก็ด่ามา นะครับ นี่นะคะ หมาร้องค่ะ หมาชื่อนนจุนค่ะ วันนี้ขับรถไปนะคะ ไปเจอพ่อนนจุนนะคะ ตัวใหญ่ๆ อยู่ข้างทาง ตอนแรกก็กะว่าจะจอดรับนะคะ แต่ไม่เอาดีฝ่าค่ะ มึงด่ากูไม่ว่าหรอก มึงด่ากูมาเหอะ แต่มึงอย่าไปดึงลูกกูมา มึงอย่าให้กูเล่นลูกมึงบ้างนะ แต่กูไม่เล่นหรอก เด็กเขาไม่เกี่ยว มึงเข้าใจปะ มึงรู้ไหมว่ากูรู้ประวัติลูกมึงเยอะแค่ไหน กูยังไม่เล่นเลย สิ่งที่มึงมาพูดมันสมควรไหม อีเหี้ย นะครับ ลูกมึงอ่ะ กูรู้ประวัติเยอะแยะ กูยังไม่เล่นเลยน้องสะเดาเนี่ยนะ เพราะเราแยกแยะ FC แม่ชั่วด่าแม่ อย่าไปดึงลูกมา พ่อชั่วด่าพ่อ อย่าไปดึงลูกมา อีเหี้ย นี่คนดีของไอ้พลังลบเหรอ ของ FC พลังลบเหรอ นี่คือคนดีของพวกคุณเหรอ ฮะ เที่ยวไปตั้งชื่อลูก เอาชื่อลูกเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อหมา มันสมควรเหรอ อีเหี้ย งานนี้กูไม่จบนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าสำหรับอีตัวเหี้ยตัวนี้กูไม่จบนะครับ นะครับ อีจังไรนะครับ มึงด่ากูสิ อย่ามาดึงลูกกูเข้าไปยุ่งสิ ฮะ กูเกลียดอีบานตวงแล้วนะ เดี๋ยวมึงโดนทั้งแม่ทั้งลูกนอกไส้แต่กูบอกไว้ให้ ไม่พอใจกูด่ากู อีเหี้ย อย่าไปดึงลูกกูมา อีสัตว์นรก มึงจะมีปัญหาอะไรกับผัวมึง มึงจะมีอะไรเรื่องของมึง กูก็ภาวนานะว่าแม่มันเหี้ย ก็อย่าให้ลูกมันเหี้ยเหมือนแม่ กูก็ภาวนาแบบนี้แหละ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมรับไม่ได้ครับ ไอ้เหี้ยมึงเอาชื่อมันหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วผมได้ดูดคลิปไปแล้วนะครับ ผมได้ปรึกษาน้องบูมแล้วนะครับ ผมได้ปรึกษาน้องชายผมแล้ว เดี๋ยวเจอกันชุดใหญ่ครับ น้องบูมก็ไม่ยอมครับ ผมบอกไว้ให้ ไอ้เหี้ยมึงจะด่ากูมึงก็ด่าสิ อีเลว อีเหี้ย อีชาติหมา ไม่ใช่ไปดึงลูกคนนู้นคนนี้มา มาด่าลูกกู อีเหี้ย ลูกกูไปเกี่ยวอะไร ฮะ อีสัตว์ อีนรกส่งมาเกิด กูเคยไปด่าลูกมึงไหม ฮะ เพราะกูแยกแยะไง กูถึงไม่เล่นลูกมึงไง ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวจังไร หูดับเลยสิครับ เนี่ย นี่คืออาการหูดับนะครับนะ อีนี่จะอยู่ต่อหน้าผมตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าตีนเข้าหน้าเลยครับ ผมบอกไว้ให้นะครับ เนี่ยผมนี่หูดับเลยตอนเนี้ย ไม่ได้ยินใครเลยสิครับ ผมหูดับเลยครับนะ ผมบอกเลยครับว่าถ้าตอนนี้นะ เวลานี้ถ้ามันอยู่ต่อหน้าผมนะ ผมจะแม่งจะกระตีกระทืบหน้าแม่งเลยไอ้เหี้ย ครับ แสมแพมผมรับไม่ได้แสม คือถ้าจะด่าผมแสมด่าผมมาเลย ผมไม่เคยไปว่าลูกเขานะ แม้กระทั่งน้องผลไม้เนี่ยผมยังไปทำบุญให้เลย วันที่ไปทำบุญเด็กกำพร้า ผมอุทิศบุญให้น้อง และน้องสะเดาผมก็ไม่เคยยุ่ง แล้ววันนี้มาอะไรกับลูกผม มึงจะด่ากู มึงด่ากู อย่าดึงลูกกูมา มึงจะตั้งชื่อหมา มันชื่ออะไรมึงตั้งไป แต่ถ้ากูตั้งชื่อหมาเป็นชื่อลูกมึงบ้าง มึงรู้สึกยังไง ผมถามทุกคนหน่อย ผมถามทุกคนหน่อยครับ น้องตุ๊กตา น้องผลไม้ ผมเคยไปว่าไหม ผมถามทุกคนหน่อย ผมถามแสมแพมหน่อย แล้วนนจุนมันมาเกี่ยวอะไรครับ ไปดึงนนจุนมาทำไม หลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้กูไม่ยอมแล้วนะครับ ผมประกาศตรงนี้เลยว่าเจอกูเต็มระบบ เจอกูเต็มรูปแบบนะครับ ผมไม่โทรหาน้องบูมเลย เมื่อกี้โทรหาบูมเลย บูมแม่งพี่โมโหเลยว่ะ คือโทรหาน้องชายเลย แม่งไม่ไหว บูมพี่ไม่ไหวว่ะ เอาไงดีบูมนะครับ เดี๋ยวผมได้ปรึกษาบูมแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ แต่ผมยังไม่พูดว่าอะไร เดี๋ยวไปดูบูมมันไลฟ์ เดี๋ยวเจอเต็มระบบครับ แล้วผมบอกเลยครับว่าผมไม่จบ งานนี้กูไม่จบ มึงจะด่ากู มึงด่ามา กูไม่ว่าเลย มึงจะด่ากูเนี่ย มึงด่ามาเลย จริงไหมแสมแพม จริงไหมพี่พิงฟ้า จริงไหมจรีพี่หนึ่ง แม่แอน ถ้าจะด่าผมด่ามาเลยครับ ไม่ อย่าไปดึงลูกกูมาเกี่ยว ลูกกูไม่เกี่ยว จริงไหม ผมถามทุกคนว่ามีคลิปไหนบ้างที่ผมเคยไปด่าลูกเขาว่าพวกลูกมันอะมีคลิปไหนไหม ขนาดทำบุญวัดเด็กกำพร้าวันที่ 19 ที่ผ่านมา ผมยังอุทิศบุญกุศลให้กับน้องผลไม้เลยนะ ผมแยกแยะนะ นะ ตอนนี้ผมก็ภาวนานะครับ แม่มันเหี้ย ลูกอย่าเหี้ยเหมือนแม่นะลูก มึงด่ากูมาสิ จริงไหมจรี อย่าไปด่าลูกกูสิ มึงจะไปเอาลูกกูไปตั้งชื่อหมาทำส้นตีนอะไร ฮะ ใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ว่านนจุนเนี่ยเป็นลูกผมเนี่ย ใครเข้าใจว่านนจุนเนี่ยเป็นลูกผมมากดเลข 3 มาครับ นะ ทำไมรับไม่ได้เหรอ การที่กูไปร้องเรียนป่าละเมาะรับไม่ได้เหรอ แล้วมึงรับไม่ได้เหรอ การที่กูจะเดินทางไปร้องเรียนมึงเนี่ย ที่มึงให้การเท็จมึงรับไม่ได้เหรอ เพราะอะไร เพราะตัวมึงทำเหี้ยเองไง ตัวมึงทำตัวเหี้ยเองไงไอ้เหี้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกกู ฮะ อีชาติหมา นะครับ เด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไร FC ครับ เด็กถือผ้าขาวมันจะไปรู้เรื่องอะไร แล้วมึงมาดึงลูกกูไปหลายครั้งแล้ว แล้วหลายคลิปแล้วนะครับ หลายไลฟ์สดแล้วที่พยายามพาดพิงถึงนนจุน พยายามดึงนนจุนไปตั้ง เอาชื่อนนจุนไปตั้งชื่อหมาบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวมึงเจอกูเต็มระบบแน่ไอ้สัตว์ กูบอกมึงไว้ตรงนี้เลยนะครับ มึงมีปัญหากูเล่นกับกูนี่ อย่าทะลึ่งไปเอาลูกกูมาเล่น อีสัตว์ มึงเจอกูเต็มระบบ แล้วงานนี้กูจบยาก กูประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ มึงกับกูนะครับ จบยาก นะ มึงเตรียมตัวรับผลกระทบที่มึงจะทำให้กู ทำกับกูไว้ มึงเตรียมตัวรับผลกรรม อีเหี้ย นะครับ มึงเจอกูเต็มระบบ แค่นี้ FC